นั่นแหละค่ะคือเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไปดู เขาทำอะไรกันครับ เขาเก็บอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูหน่อย
ให้เขาลองลองดูว่า
อืม
มีคนสนใจไหม
ได้ยินเสียงจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดนี่เขาเก็บอะไรกัน อืม เก็บอะไรกันครับพี่น้อย
แมงกวางค่ะ
โอ้แมงกวางนี่ครับ อืม แมงกวางแมงกวางนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ เยอะเลย ในสวนของพี่น้อยกับพี่สมชายนี่เยอะนะครับ ก็เป็นสวนที่ ไม่ได้ใช้สารเคมีครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงก็เลยเยอะครับ
ลงมาลูกน้ำหล่นเยอะเลยนู่นพอทางนู้น
นี่ มันอยู่ตาม ในสวนนี่เต็มเลยแหละนะครับ เยอะเลย นี่ครับ
เนี่ยดูหล่นลงมาน่ะ
แมงกวางแมงกวาง อืม
คือเรามองไม่เห็น แต่จริงๆมีเยอะมาก
สวยงามเนาะเมื่อก่อนชอบเล่นมากเลย
เต็มเลย เด็กๆนี่ชอบครับ แบบนี้เอาไปชนกัน แล้วก็ปล่อยให้มันบิน โอ้ ทางด้านนู้นหนุนใช่ไหมครับ เก็บ อู้ เยอะเลย นี่นี่นี่ เอาโยนลงมา นานนานนาน
ไหน อยู่ตรงนี้เขาพอเห็นอยู่ตัว
เยอะเลย มันจะอยู่ตาม ต้นอะไรบ้างครับ
ส่วนมากเขา
ต้นถั่ว
อยู่ตามถั่วซุ้มถั่ว
เขาชอบต้นต้นถั่ว
ซุ้มถั่วใช่ไหมครับ อย่างเช่นแบบนี้
แต่ถ้าเขาไม่เขาไม่กินแบบเขาไม่ทำลาย
อืม
ก็ดีอะ <laughs> ตอนนี้เขามากินเตียงกระถั่วเราเนี่ย เขาจะกัด
อืม กัด
กินแล้วก็เพื่อผสมพันธุ์
กัดลูกถั่วเล็กๆกันใช่ไหมครับ
ทั้งทั้งต้นเลยครับต้นยัง
อืมทั้งต้นเลยใช่ไหมครับ
ต้นยังกัดเลยครับ
อืม
เราก็เลยต้องเก็บ
อืม
<laughs> เก็บก็เก็บแต่เพาะตัวผู้เพราะเพราะเพราะตัวผู้เนี่ยเวลา
นี่ครับ
ผสมพันธุ์เสร็จเนี่ยเขาจะตายเองเลยนะครับ
นี่ครับ โอ้ตกลงมาเลยครับ นี่ โอ้ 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 เต็มเลยครับ นี่ โอ้
เขาตัวเมียตัวเมียเราก็อย่าไปทำร้ายเขานะตัวเมียเขาจะจะขุดขุดดินลง
อืม นู่น โอ้ เยอะเลยครับ
ครับเนี่ยตัวเมียเนี่ยนี่อย่างกับตัวเมียอย่างเงี้ยเขาผสมแล้วเขา
อืม
ก่อนที่จะไปก็มา
ก็จะขุดดินลง
ครับ
เอาไปให้เด็กๆ
อันนี้คือตัวเมียเนาะ ตัวเมียนี่จะไม่มีเขาเนาะ
เนี่ยอันนี้คือตัวผู้ตัวผู้นี่เดี๋ยวเขาจะตายแล้วนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่กินเขาหรือ
อ๋อ ตามธรรมชาติเนาะใช่ไหมครับอืม
หรือ ตามธรรมชาติอายุเขาได้
เยอะเลย
แต่ตัวเมียเนี่ยเขาจะ
นี่
ฝังดิน นี่ฮะ
อืม
การฝังดินของเขาเนี่ย
จริงๆไม่ค่อยกล้าจับนะมันติดมือยังไงของมันก็ไม่
อ๋อ
ไม่จับเบาๆเขาจะไม่ทำอะไรค่ะ
โอ้ตกลงมาโอ้เยอะเลยครับ
วิธีการจับก็คืออย่าไปจับแรง
อ๋อ
อืม
นี่จับเบาๆ
คือ เขาจะปล่อยเองอะค่ะ
บอ
ค่ะ
อืม เยอะเลยครับ
แต่ถ้าเราดึงเขาปุ๊บเขาจะ เหมือนเขาจะจิก
เหนียวมือ
โอ้
เลย
ตกลงมาเยอะเลยครับ นี่นี่ โอ้
มีแบบนี้ลงมาด้วย
โอ้ สั่นแค่นั้นครับ แค่สั่นตกลงมาเลยครับนี่ เยอะเลย สมัยเด็กๆนี่ผมชอบชอบนะครับ ขึ้นไป นะครับพอมันตกดินตัวเมียนี่จะนี่ครับ
ตัวเมียปล่อยไปนะ
ฝังลงไปในดินแบบนี้เลย ไปวางไข่ครับ ส่วนตัวผู้ก็จะตายอายุสั้นครับ ไม่นาน
ตัวผู้
นี่อันนี้ตัวผู้เลยครับนี่ แบบนี้ตัวเล็กๆ
เด็ดไหลให้ไปกิน
อันนี้ก็เป็นตัวผู้ครับนี่
ผสมเสร็จ
เห็นไหมครับเขาตายแล้วนะครับนี่
ผสมเสร็จเขาจะตาย
นี่ครับผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บมันจะตายโดยธรรมชาติของเขา ตายแล้วครับ อันนี้อันนี้คือตายแล้ว นะครับ เก็บแป๊บเดียวครับนี่ เต็มคู่เลย นะครับ
โอ้เยอะมาก
เห็นไหมครับ อู้สั่นแป๊บเดียวหนุนตกร่วงลงมาเต็มเลยครับนู่นนู่น ตกลงมาแล้วโอ้นั่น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 
โอ้ โอ้ <laughs> ไม่กล้าจับโอ้ย
ลองสั่นอีกทีพี่สมชายอยากจะเห็นมันตกร่วงลงมา ลองเขย่าเขย่าหน่อยฮะ
ขยับข้างบนนะพ่อ
เขย่าไม้ที่แถวนั้นก็ได้ครับ มันจะร่วงลงมาเลยครับเยอะใช่ไหมครับ
มันหล่นนั่นนะ
โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้นี่ นู่นนู่น นั่นแหละครับโอ้ เยอะจริงๆครับ
ว้าวมากเลยป้า
อืม
<laughs>
นี่ครับกองกันลงมา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยฮะครูลองจับดิตัวอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มเบาแล้วเขาเหมือนไว้ว่าเขาจะตายแล้ว
อืมครับคือคือจะตายแล้วนะคือมันไม่ค่อยจะเคลื่อนที่เท่าไหร่นะ
เราไม่ได้ทำลายธรรมชาติหรือเราไม่ได้นั่นนะครับเราอนุรักษ์แต่คือเขา
อืม
ธรรมชาติของเขาสร้าง
ธรรมชาติเขา
มันก็จะอยู่ได้ไม่
มาแค่
เขาจะตายแล้ว
นานเนาะ จะตายแล้ว
อายุไขเหรอ
ของยุงอ่ะ
อืม
เจ็ดวัน
เนาะเขาผสม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ตายอะ
เยอะเลยครับหนูนครับเก็บมา
นี่ดูเขาเขาเขา อะไรนะ
จะมุดดินมาครับ
เขามามุดดิน
ตัวเมียนี้พอผสมพันธุ์เสร็จจะมุดดินครับส่วนตัวผู้ก็จะตายนะครับนั่นคือธรรมชาติ นะครับก็เลยนะครับเก็บมาเพื่อที่จะ
กินแต่เฉพาะตัวผู้นะ
เขาทอดใช่ไหมครับเอาไปทอดใช่ไหมครับ
เอาไปทอดเอาไปคั่ว
อืม อร่อยใช่ไหมครับนี่ครับพาทุกคนได้มาดูกัน
มันมัน
เห็นลงในเฟซบุ๊ก
เพราะยังไงตัวผู้เขาก็ตายอยู่แล้วไงเราก็กินเฉพาะตัวผู้
ครับ เยอะเลย หมดหรือยังมันอาจจะหมดแล้วมั้ง โอเคครับผมนี่ครับ
ไม่น้อยเลยนะคะ
ส่วนที่เรียกว่ามันเป็นนี่ครับ แมงในสวนก็เป็นอาหารได้ครับ นี่เลยเต็มเลย นี่ครับเพียบเลยเพียบเลยโอเคครับผมสวัสดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ